ไลฟ์ค่ะ มาแล้วนะคะหล่อกันมาก ๆ เลย
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บผม ผมมอสนะครับ รับบทเป็นพี่ซันนะครับ
สวัสดีครับ ผมอิสแบงกี้นะครับ รับบทเป็นหนูลินครับ
สวัสดีครับกันนะครับ รับบทเป็นอะไรนี่ต้องรอติดตามนะครับผมเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
สวัสดีครับผมบัตนะครับ ก็เป็นตัวละครลับนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ ผมเจเจรัตศาสตร์นะครับ รับบทเป็นโยธาในเพียงชลาลัยครับ
ครับผมเรื่องย่อๆของเพียงชลาลัยนะฮะก็เอ่อนูรินนะฮะเป็นเด็กฝึกงานที่มาฝึกงานในบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ได้มาเจอกับผมนะครับที่เป็นบอส ก็ ความสนุกก็คือ พวกเราเอ่อมีความสัมพันธ์ something กันสักอย่างนะฮะผ่านแอปหาคู่ก็ ก็เลยต้องมาทำงานด้วยกัน ก็ไปดูในเรื่องแล้วกันนะครับ ว่าจะสบตากันได้ไหมจะมองหน้ากันติดหรือเปล่า แล้วก็จะทำงานร่วมกันยังไงนะฮะ
ก็บอกเลยว่าตกใจมาก เพราะว่าเมื่อคืนเรามีความสัมพันธ์สุดแซ่บแล้วผมต้องไปทำงานกับเขาเป็นเวลาหลายเดือน <laughs> ก็ จะเป็นยังไงก็อยากให้ติดตามนะครับ แล้วก็เรื่องนี้นะครับ นอกจาก part ของปัจจุบันนะครับ เรายังเล่าถึงอดีตชาติด้วย ซึ่งเอาความเชื่อมาจากทางอีสานนะครับ ก็คือเป็นบ้านเกิดของมอสด้วยนะครับ ก็ บอกเลยว่ามูเต็มที่ครับเรื่องนี้ <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับกับเพียงชลาลัยนะครับ
ขอบคุณนะคะนี่คือนักแสดงนำจากเพียงชลาลัยค่ะโอ้โหัเรื่องนี้
ขอบคุณคร บ
ครับ
so hot มาก ๆ เลย